ตอน สารบริสุทธิ์มีองค์ประกอบอะไรบ้าง วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม ใส่น้ำในเครื่องแยกน้ำด้วยไฟฟ้า เติมเบกกิ้งโซดาประมาณสองช้อนเบอร์หนึ่ง แล้วคนให้ละลายจนหมด ปิดฝาครอบ ปิดรูระบายอากาศที่ฝาครอบ คว่ำถ้วยพลาสติกให้น้ำเข้าหลอดแก้วจนเต็ม แล้วหงายถ้วยโดยไม่ให้ฟองแก๊สเข้าไปในหลอด ต่อสายไฟกับแบตเตอรี่และเครื่องแยกน้ำด้วยไฟฟ้าให้ครบวงจร สังเกตการเปลี่ยนแปลงในหลอดแก้วทั้งสองหลอด เมื่อเก็บแก๊สได้ปริมาณเพียงพอแล้ว ถอดสายไฟออก ทำเครื่องหมายแสดงระดับน้ำที่เหลืออยู่ในหลอดและแสดงขั้วไฟฟ้า บันทึกปริมาณสารที่ได้ ดันหลอดแก้วและจุกยางออกทางด้านล่างของฝาครอบเก็บขั้วไฟฟ้า ระวัง ให้ปากหลอดคว่ำอยู่ใต้น้ำจนกว่าจะทดสอบสาร ทดสอบสารจากขั้วบวก โดยใช้ธูปที่ลุกเป็นเปลวไฟ จ่อลงในปากหลอด ทดสอบสารในหลอดจากขั้วลบ โดยใช้ธูปที่ลุกเป็นเปลวไฟ แล้วบันทึกผล แยกน้ำด้วยไฟฟ้าอีกครั้ง ครั้งนี้ทดสอบสารจากขั้วบวก โดยใช้ธูปที่เป็นถ่านแดง ทดสอบสารในหลอดจากขั้วลบ โดยใช้ธูปที่เป็นถ่านแดง แล้วบันทึกผล